เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคแห่งนวัตกรรม โลกแห่งการเรียนรู้ การเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญทางอาชีพ สู่การเป็นนักปฏิบัติในโลกอุตสาหกรรมยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเพิ่มศักยภาพของบุคลากรได้เป็นอย่างดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เราคือมหาวิทยาลัยยุคใหม่ของโลก ที่พร้อมให้คุณได้ reskill ทักษะการเรียนรู้ โดยเปิดหลักสูตรดีกรีระดับปริญญาตรี 6 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมระบบอุตสาหกรรมการเกษตร หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมอัตโนมัติ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมการวัดคุม หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทุกหลักสูตรเราเน้นให้นักศึกษาได้เข้าใจพื้นฐานการเรียนที่แตกต่าง วิเคราะห์ พัฒนาชุดความคิดอย่างสร้างสรรค์และลงมือทำในรูปแบบของสหกิจศึกษา โดยมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ บุคลากรชั้นนำในการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่โลกของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการดีมาก ผู้ประกอบการที่มีความร่วมมือกับเรานะครับทั้งไทยออยล์ทั้งมิชลินนะครับหรือบริษัทซีเมนต์ไทยแลนด์จำกัดนะครับเข้ามาสัมภาษณ์นักศึกษาเข้าทำงาน ในส่วนของปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเกิดสภาวะการแพร่ระบาดของโควิด อาจจะปรับเป็นในรูปของออนไลน์มากขึ้นนะครับตัวเนื้องานหรือโปรเจกต์นะครับหลักสูตรก็พยายามจะให้นักศึกษาเขาโกยข้อมูลขึ้นระบบ Database เพื่อเอาข้อมูลที่ได้นะครับไปบริหารจัดการเชิง Enterprise ให้กับผู้ประกอบการ ได้ตัดสินใจให้เห็นถึงข้อมูลจากส่วนของการผลิตนะครับส่วนของกระบวนการอัตโนมัติ เพื่อให้ข้อมูลต่างๆ เชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับการผลิตถึงระดับบริหารจัดการ ในส่วนของทักษะเสริมที่ได้นะครับจากการทำโปรเจกต์ร่วมกัน ก็คือนักศึกษาได้ประสานงานกับกลุ่มนะครับบริษัทเอกชน นะครับการดึงรุ่นพี่เข้ามาช่วย กรณีนักศึกษาทำไม่ได้นะครับนักศึกษาจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเอง โดยเราจำลองว่านักศึกษาจะต้องมีการปรับนะครับมีการแก้ไขปัญหา มีการ ทำตามเงื่อนไขของบริษัทจริงๆนะครับเพราะรูปแบบนักศึกษาจะเจอทั้งบรรยากาศสมจริง และก็ความเครียดที่เกิดขึ้นจากบรรยากาศจริงๆ
สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์การจำลองใช้ลิฟต์2ตัวในอาคารหรือตึกเดียวกัน โดยที่เราใช้ระบบ SCADA ในการควบคุมนะครับ เช่น ณ เวลาเข้างาน 8 โมงนะครับ เราเก็บข้อมูลได้ว่ามีคนเคลื่อนที่จากชั้น 1 ไปยังชั้น 3 ในเวลาเข้างานมากครับ เช่นเดียวกันในเวลาเลิกงานครับ ก็จำเป็นจะต้องมีคนจากชั้น 3 ลงมาชั้น 1 ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ใช้ระบบ SCADA เราก็ต้องให้คนจากชั้น 3 กดลิฟต์ลง หลังจากนั้นลิฟต์ก็ต้องเคลื่อนที่มายังชั้น 3 ซึ่งเป็นการเสียเวลาครับ แต่ถ้าเราใช้ระบบ SCADA ซึ่งระบบ SCADA เก็บข้อมูลไว้อยู่แล้ว เมื่อใกล้ถึงเวลาเลิกงานครับ เราก็ให้ลิฟต์เคลื่อนที่ไปยังชั้น 3 รอผู้โดยสารเคลื่อนที่ลงเพื่อลดการเสียเวลาครับ ชอบครับ เนื่องจากได้ใช้ความรู้จริงที่เรียนมา แล้วก็ได้ลงมือทำจริง อาจจะมีความยากแต่ก็ ผมมองว่าเป็นการ สนุกและก็เรียนรู้ไปด้วยครับ
โปรเจกต์ที่ได้มานะครับผมที่ทำงานนะครับ เป็นโปรเจกต์การประกอบและจัดเก็บสินค้าแบบอัตโนมัติครับผม ซึ่งก็ถ้าเราเห็นภาพนะครับผมก็นำไปใช้ในระบบโรงงาน FA นะครับผมในรูปแบบการประกอบและจัดเก็บ หรือว่าที่เราเรียกว่า Made to Stock ก็ได้ครับ สำหรับความยากนะครับผมก็คือเป็นการสื่อสารระหว่างตัวเครื่องนะครับผมก็สังเกตได้ว่าคอมที่ผมใช้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เครื่อง ก็ต้องใช้ระบุ IP address ที่มีค่าต่างกัน เพื่อใช้ในการสื่อสารได้ครับผม ในรูปแบบของบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะครับ ผมมองว่าดีกว่ารูปแบบทั่วไปตรงที่ว่าเรานั้นเนี่ยสามารถจับอุปกรณ์ที่เราทำงานจริงนะครับผมแล้วก็ขอสามารถเบิกงบ หรือว่าสิ่งที่เราต้องการทำได้มากขึ้นครับผมทำให้เราเนี่ยได้จับของที่ใช้งานได้จริงมากขึ้นครับ
การเรียนรู้ในห้องเรียน เปรียบเสมือนประตูสู่โลกกว้าง การฝึกฝนอย่างเชี่ยวชาญ การคิดอย่างช่ำชอง คืออาวุธทางปัญญาที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับบัณฑิต เพื่อก้าวเข้าสู่โลกอาชีพ ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง
หลักสูตรวิศวกรรมการวัดคุมนะฮะโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่เนี่ยเราเน้นในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า โจทย์ที่ให้นักศึกษาทุกคนไปทำ Senior Project เนี่ยก็คือ เราต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยให้ก้าวหน้าณวันนี้นะฮะเราต้องบอกว่าสภาวะการที่มันเป็น disrupt ผมสงครามก็เกิดนะครับอาหารขาดแคลนรวมถึงโควิด -19 ที่มาของตรงนี้ก็คือเราจะผสมผสานระหว่างอุตสาหกรรมเกษตรกับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ ก็เลยกลายเป็นที่มาของรถแทรกเตอร์ไฟฟ้าที่อาศัยพลังงานจากไฟฟ้า แล้วก็ชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งนักศึกษาเขาก็ช่วยกันคิดขึ้นมา แล้วก็ผมก็เห็นด้วยกับไอเดียเขา แล้วก็ให้เขาค่อยๆ คิด แล้วก็หาโจทย์แก้ปัญหาต่างๆ ขึ้นมา ในแง่ของการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าต้นทุนอย่างหนึ่งของยานยนต์ไฟฟ้าคือแบตเตอรี่ เรายังไม่สามารถที่จะ เป็นเจ้าของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ได้เองในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยังเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งทำให้ต้นทุนของเรายังสูงอยู่
ก่อนที่ผมจะมาเรียนที่นี่นะครับ ผมได้จบปวสจากเทคนิคสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็มาต่อปตรีที่วิศวกรรมศาสตร์สาขาวัดคุม พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมและเพื่อนๆทั้ง 9 คนได้ทำขึ้นมานะครับ โดยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ โดยส่วนแรกนะครับจะเป็นการดีไซน์ออกแบบ แล้วก็จัดทำส่วนที่2นะครับจะเป็น storage energy นะครับ ก็คือการทำแพ็คแบตเตอรี่เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนรถคันนี้นะครับ แล้วส่วนที่3ก็จะเป็น image processing นะครับ คือกล้อง detect หน้ารถ เพื่อจับสิ่งกีดขวาง โดยรวมนะครับ รถคันนี้นะครับสามารถพัฒนาต่อได้นะครับ ให้สามารถใช้งานในพื้นที่เกษตรกรรมได้จริง ๆ อย่างเช่นไถนาลงผานหรือว่าลากจูง สิ่งของที่มีน้ำหนัก2ตัน 3 ตันขึ้นไป สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้ผมได้ศึกษาจบจากที่วิศวกรรมวัดคุมแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นบริษัทอาบิโกจำกัดมหาชนนะครับ บริษัทนี้เขาได้วางแผนว่าเขาจะผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้า เรามีความรู้ทางด้าน EV เนี่ยสามารถเติบโตได้ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของรถไฟฟ้าอย่างเต็มตัวแล้ว
ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับรถดัดแปลงครับ คือได้มีโอกาสได้ให้เด็กนักศึกษามาร่วมมือในการทำ วิธีคิดเด็กคือไวนะครับ คือเขา คือที่ผมถามมาคือเขาไม่รู้จักเลยว่าของพวกนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย พอเขาได้เริ่มเรียนรู้อะไรสักพักหนึ่งอ่ะพอเขาเริ่มเข้าใจเสร็จก็เป็นการปฏิบัติละ ทีนี้ผมก็แค่ยืนควบคุมงาน ดูอะไรที่มัน ไม่ดีก็จะแนะนำเขาไป แล้วพออีกวันหนึ่งแทบก็จะไม่ต้องบอกแล้ว คืองานก็จบไวด้วย แล้วเด็กมีความเข้าใจ ทีเนี้ยผมก็แนะนำว่าให้เขาไปพัฒนาต่อยอดตรงนี้ไป เส้น ออกแบบ อุปกรณ์ต่างๆ
การพัฒนากำลังคนให้ตรงตามความต้องการของภาคการผลิต คือหนึ่งความสำคัญในการเตรียมความพร้อม เพื่อให้นักศึกษาสามารถทำงานได้จริงก่อนจบการศึกษา โดยนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้จริงกับอุตสาหกรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงาน
ตอนนี้นักศึกษานะครับก็จบเอาไปแล้ว แล้วก็ทำงานแล้วเนี่ยนะครับ2รุ่นก็จะไปเข้าทำงานในบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง smart farm นะครับแล้วก็บริษัทที่กำลังเป็นพวกสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปทำเรื่องเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะควบคุมการทำการเกษตรนะครับอย่างเช่นเราอยากจะต้องรู้ว่านะครับความชื้นภายในดินเท่าไหร่เพื่อที่เราจะสามารถเอามาใช้นะครับในการควบคุมการให้น้ำอย่างนี้เนี่ยก็ไม่มีนะครับยังไม่มีในตลาดนะครับเด็กของเราก็ออกไปทำวันนี้เนี่ยหลักสูตรของเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับในเรื่อง Greenhouse นะครับต่อไปเนี่ยนะครับหลักสูตรเนี่ยเคยได้วางเอาไว้ว่านะครับเราจะมีนักศึกษานะครับที่จะดูหรือว่าที่จะเรียนในด้านโดรนเป็นเครื่องมือในการที่จะใช้ในการพ่นยาฆ่าแมลงหรือว่าพ่นยากำจัดศัตรูพืชหรือว่าหว่านปุ๋ยอีกสาขาหนึ่งก็จะมีเรื่อง GIS GPS นะครับหรือว่าการใช้ระบบ GPS หรือ GIS เนี่ยในการที่จะควบคุมการเดินของแทรกเตอร์นะครับหรือการขับแทรกเตอร์โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นคนที่จะควบคุมแทรกเตอร์เนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนแทรกเตอร์นะครับอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะดูการเดินของแทรกเตอร์เนี่ยนะครับบน map โดยมือถือหรือบนแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะมี 2 อันก็คือทางฟ้าบนฟ้าก็คือได้แก่โดรนแล้วก็บนดินนะบนดินก็เป็นทางแทรกเตอร์ทางอะไรพวกนี้นะครับเหมือนกับในโรงเรือนนี้นะครับซึ่งในโรงเรือนนี้นะครับผู้ที่ดูแลโรงเรือนก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่โรงเรียนเพราะว่าเรามีระบบแอปพลิเคชันต่างๆนะครับคอยดูแลนะครับแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับก็จะแจ้งเตือนมาที่เราซึ่งต่อไปเนี่ยนะครับแน่นอนว่าจะเห็นว่าพัฒนานะครับการปลูกต้นไม้แบบใหม่นะครับโดยที่เราจะใช้ข้อมูลนะครับใช้เซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ใช้ AI นะครับเข้ามาช่วยในการเกษตรมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับก็จะค่อยๆผลิตบุคลากรนะครับเพื่อจะตอบสนองกับความต้องการนะครับเกษตร 4.0 นะครับที่จะทำให้ เกษตรกรนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับมาเพิ่มมูลค่านะครับมาทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเรียกว่าคงที่มีทั้งคุณภาพนะครับที่เป็นที่ยอมรับนะครับกับสากล
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตบุคลากรที่พร้อมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เต็มเปี่ยมไปด้วยทักษะที่เชี่ยวชาญ นี่คือส่วนหนึ่งจากความตั้งใจที่เราพร้อมจะมอบสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณคือนักปฏิบัติในยุค 4.0 ตัวจริง
หลักสูตรเปิดมาทั้งหมด 4 ปีนะครับแต่เล่าให้ฟังก่อนก็คือรุ่นแรกเนี่ยเราเปิดแค่ 5 วันเท่านั้นเองมี 13 คนเข้ามานะครับแล้วก็รุ่น 2 ก็มาเป็น2ห้องนะครับปัจจุบันเนี่ยมีเป็น 3 ห้องถามว่าเสียงตอบรับดีไหมคือปีที่แล้วเนี่ยเราเต็มห้องทั้งหมดเลยนะครับตามจำนวนรับแล้วก็ในเรื่องของการ เปรียบเทียบนะครับในส่วนของสัดส่วนของนักศึกษานานาชาติที่เกี่ยวกับ robotics นะครับก็จะอยู่เป็นอันดับ2นะครับของประเทศนะครับอยู่ใน rate อยู่ที่1ต่อ14นะครับก็14 คนรับ 1 คนอย่างเงี้ยนะครับแล้วด้วยความที่เป็นเด็กอินเตอร์ด้วยนะครับหนึ่งเลย skill ภาษาเขาจะพิเศษกว่า เด็กปกติอยู่พอสมควรเพราะว่า1ละเกณฑ์รับเข้าของเราต้องได้ภาษา สองเนี่ยนะครับเด็กจะค่อนข้างมีความกล้าคิดกล้าทำนะครับกล้าแสดงออกนะครับก็จะเป็น nature ของเด็กอินเตอร์พอสมควรนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทางภาคอุตสาหกรรมก็ชอบนะครับสำหรับ การที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับโอเคสำหรับเป้าหมายของหลักสูตรนะครับก็จะล้อกับคณะนะครับคณะนี้ต้องการจะผลิตบัณฑิตของเราให้เป็น global engineer นะครับหรือว่า วิศวกรระดับโลกนะครับ หลักสูตรของเราก็มีการออกแบบนะครับให้มีความ flexible นะครับมีการออกแบบหลักสูตร double degree นะครับตอนนี้มี double degree ทั้งหมด3แบบนะครับก็คือจะมี double degree กับ nano ของเราเองนะครับก็เรียน2ที่นี่แล้วก็2ที่ นาโนนะครับได้2ปริญญานะครับอีกอันนึงนะครับก็จะเป็น2ที่นี่นะครับแล้วก็2ที่อังกฤษนะครับก็คือจะเป็น U of Birmingham นะครับก็จะได้2ปริญญาเช่นกันนะครับความจริงมีอีกอันนึงก็คือลาดกระบังนะครับก็คือ Robotic AI กับ AIT นะครับ Asian Institute of Technology นะครับที่ของไทยเช่นกันอันนี้ก็จะเป็น Double Degree นะครับแล้วก็จะมีต่อเนื่องนะครับเป็นระดับปริญญาโทนะครับก็จะเรียน4ที่นี่นะครับแล้วก็เรียนอีก1นะครับที่ QTech นะครับก็จะได้ปริญญาโท นะครับของลาดกระบังแล้วก็ของ QTech ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ความจริงเราจะทำโครงการแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะสร้างเป็น pathway ให้กับนักศึกษาได้ไปในสาย academic นะครับก็คือเรียนต่อโทต่อเอกนะครับส่วนอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือการส่งนักศึกษาออกไปภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งความจริงแล้วมันเป็น aim หลักๆของหลักสูตรอยู่แล้วนะครับก็คือเชิญภาคอุตสาหกรรมมาสอนเชิญเอาโจทย์ภาคอุตสาหกรรมมาให้เด็กทำนะครับแล้วก็ส่งนักศึกษาไปสหกิจไปฝึกงานนะครับที่ภาคอุตสาหกรรมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น pathway ที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมได้เร็วขึ้นตรงนี้เองก็จะเป็นตัวที่ support นะครับแล้วก็คิดว่านี่คือเป้าหมายของเราครับก็คือว่าส่งบัณฑิตออกไปทำงานได้ทันทีนะครับแล้วก็ส่งบัณฑิตไปฝั่งเรียนต่อนะครับ academic ต่อในไทยในต่างประเทศนะครับ
เรามาเรียนสาขานี้นะครับเราได้ มาทำงาน หลายประเภทมากครับ อย่างแรกเลยนะครับเราก็ได้สามารถดีไซน์เว็บไซต์หรือเราก็อาจจะ develop ตัว front end application นะครับ นอกเหนือไปจากนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้าน robot ครับเช่น การคุมตัว mobile robot และ เราก็มีการทำงานเกี่ยวข้องกับ AI ครับซึ่ง AI เนี้ยเราก็สามารถเอาไปใช้กับงานได้หลายประเภทครับเช่นประมวลผลภาพประมวลผลเสียงอะไรแบบนี้ครับสำหรับงานล่าสุดนะครับก็คือผมได้ทำงาน กับโรงพยาบาลรามานะครับในการค้นคว้าและวิจัยหาข้อมูลที่น่าสนใจจากคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์สครับ อันนี้ครับเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากเพราะเนื่องจากปัจจุบันนะครับประเทศไทยครับยังไม่มีเทคโนโลยี ที่เพียงพอที่จะบ่งบอกได้ว่าสมองส่วนนี้มันสำคัญต่อโรคอัลไซเมอร์มากน้อยเพียงใดครับ เราเลยต้องเอาเทคโนโลยีเช่น AI หรือ Artificial Intelligence มาช่วยในการตัดสินใจและก็ช่วยในการวินิจฉัยของหมอให้ดียิ่งขึ้นครับ ความยากที่สุดเลยครับก็คือเรื่องความรู้ทางด้าน biomedical เลยครับ และก็ การ communication ระหว่างอาจารย์หมอเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลยเพราะอาจารย์หมอบางครั้งเราก็จะไม่รู้ความรู้ทางด้าน Computer Vision หรือความรู้ที่มันเป็นเชิงเทคนิคแต่เราจะต้องอธิบายให้อาจารย์หมอเขารู้เรื่อง และสามารถเชื่อใจได้ว่าโมเดลที่มันถูกประมวลผลจากตัว AI นี้นะ มันไม่ได้เกิดมาจากความว่างเปล่า มันเกิดมาจากอัลกอริทึมของหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากอาจารย์หมอเขาจะไม่สามารถเชื่อใจไว้ใจอุปกรณ์ที่มัน คิดขึ้นมาแต่ตัวเลข แต่มันไม่มีอะไรที่เป็นเหตุผลรองรับครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ทำเกี่ยวกับ การควบคุม robot โดยการใช้เสียงแล้วก็แพลตฟอร์มหน้าเว็บนะครับ โดยที่เป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ที่คอย service หรือว่าสั่งการได้ให้คนเนี่ยสามารถทำความเข้าใจกับ robot ได้ง่ายขึ้นครับผม โดย part ของเราเนี่ย ทางเทคนิคเนี่ยจะแบ่งเป็น3 part หลักๆด้วยกันก็คือฝั่งทางเว็บไซต์ แล้วก็ฝั่งทางเรียกว่าการสั่งการด้วยเสียง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ฝั่งของจัดการระบบภายในข้างหลังบ้านต่างๆที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ครับผม เราจะต้องมีการศึกษาในหลายๆเทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาจะเรียกว่าฝั่งทาง Front End Back End รวมถึง part robot ต่างๆด้วยครับผม ซึ่งสิ่งที่ยากจริงๆเลยเนี่ยก็คือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับหุ่นยนต์ว่าหุ่นยนต์นั้นเนี่ยมันมีรูปแบบหรือลักษณะยังไงบ้างครับแล้วก็ Mathematics Model เนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างเพราะแต่ละหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะมี specific ที่แตกต่างกันการดึงข้อมูลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับ
ส่วนตัวของผมนะครับหลังเรียนจบอะครับตอนนี้ผมมี plan ที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศก่อนครับผมอยากจะมีโอกาสที่จะไป explore market ของ occupation ของต่างประเทศบ้างเพราะเนื่องจากปัจจุบันนี้ตลาดของ AI ที่มันเป็นเชิงโดยรวมครับอาจจะไม่ได้บูมในประเทศไทยมากก็เลยผมมองว่าอาจจะลองไปเรียนรู้เกี่ยวข้องกับ foundation เพิ่มที่ต่างประเทศเช่นอย่างผมก็จะไปอังกฤษครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไปหางาน อาจจะเป็นงานที่น่าสนใจเพิ่มมากไปกว่านั้นที่อังกฤษครับ
หลังจากนี้ผมมีแผนว่าผมเนี่ยจะไป ทำงานต่อใน part ของหนึ่งใน part ของ AI ที่เรียกว่า Machine Learning อะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะลองศึกษาด้านนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดๆหนึ่งแล้วผมก็คิดว่าผมจะไปเรียนต่อครับ
วันนี้ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เราเป็นมากกว่าสถานศึกษา คือพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ เป็นครอบครัวที่พร้อมให้คำแนะนำและพร้อมที่จะพาคุณสู่เป้าหมายที่ตั้งใจ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สถาบันเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ อย่างมืออาชีพ